สวัสดีครับผมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสอนอ่ารีเซ็ตค่าลมยางเนาะแบบลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยอ่าเกิดอาการยางรั่วยางแตกหรือว่าไปปะยางมาเนี่ยก็จะสามารถเข้ามารีเซ็ตค่าได้เพราะว่าพวกค่าเนี่ยมันจะขึ้นว่าเป็นสีส้มสีเหลืองเนาะโอเค อย่างแรกเรามาที่นี่เลยครับผม My Vehicle เสร็จปุ๊บเราเลื่อนหาเมนู มาเป็นนี้ Vehicle Status เนาะ นี่ครับก็จะขึ้น Flat Tire มาเนาะแล้วก็เข้าไปที่อ่า setting แล้วก็กด perform reset อ่ะอันนี้เขาจะขึ้นเตือนแล้วก็กด close message ได้เลย เสร็จปุ๊บก็จะรอแป๊บหนึ่งเขาก็จะรีเซ็ตต่างๆเนาะ นี่ครับจะเป็นสีเทา อ่ะพอรีเซ็ตเสร็จปุ๊บก็จะกลายเป็นสีเขียวอาจจะขึ้นว่า Flat Tire Monitor Active อ่ะอันนี้คือเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็คือรีเซ็ตลมยางเรียบร้อยแล้วครับผมอ่าประมาณนี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ